สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาแนะนำวัตถุมงคลนะครับ กับ พระ ปิดตาพังพะกาฬนะครับ รุ่นรวยโชคอนันต์นะครับ รุ่นนี้ก็อธิษฐานจิตโดยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ ด้านหน้า นี่ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น พังพะกาฬนะครับมีทั้งรายการลุ้นก็มีรายการนี้จะเป็นรายการเนื้อทองแดงนะครับลุ้นงานพิเศษลุ้นเซอร์ไพรส์เนาะมีทั้งงานลงยางานหน้ากากงานฝังพลอยแล้วก็เลเซอร์ด้านหลังด้วยนะครับ ซีลเดิมจะเป็นซองสีทองนะเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบของกล่องนะครับนี่รูปแบบของกล่องนะครับ นี่นะเขียนว่าพระปิดตาพังพะกาฬนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างเหรียญต่างๆนี่ครับข้างหลังก็จะมีลุ้นงานเลเซอร์ข้างหลังเป็น12นักษัตรยันดวงต่างๆเนาะนี่ครับรายการแต่รายการทั้งหมดจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวให้ดูเพื่อนๆพี่ๆดูตัวอย่างไวๆนี่ <laughs> มามีตัวอย่างข้างหลังนี่เพียบเลยนะ นี่เป็นไงเป็นเสือก็มีนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ผมแกะประมาณ20รุ่นนะอันนี้ก็แช่น้ำมันเสือนะครับน้ำมันว่านก็มี นะครับ แล้วก็นี้เป็นรายการนี่ข้างหลังก็จะเป็น อันนี้น่าจะปีเสือหรือปีอะไรครับเนี่ยปีหมูหรือเปล่านะครับเนี่ยจะเป็นเลเซอร์ด้านหลังแล้วก็มีฝังพลอยแต่ผมเปิดฝังพลอยยังไม่เจอเลย งานลงยาก็มีนะครับนี่ลงยาต่างๆนะครับ นี่นะ แล้วก็นี่โอ้โหนี่ลงยาฟ้านะครับ ลงยาสีแล้วก็เพ้นก็มีนะครับ แต่รุ่นรายการสูงสุดก็คือหน้ากากเงินนะครับ หน้ากากเงินนะของรุ่นนี้นะครับ ผมแกะมายังไม่เจอนะครับ นี่ โอ้โห นี่ข้างหลังลืมให้ดูข้างหลังเลย นี่ข้างหลังเหรียญทั่วไปจะเป็นนี่ครับจะเป็น นี่รูปแบบเหรียญข้างหลังนะครับ ใครสนใจรายการไหนนะ ก็รีบเลยนี่ข้างหลังนะครับนี่ข้างหลังเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับใครสนใจก็รีบเลยนะมีจำนวนจำโอ้โหนี่ สีลงยาพื้นขาวนี่สวยนะครับนี่ ลงยาพื้นขาวก็สวยนะครับแบ่งปันแบ่งบูชาที่ราคา100 บาทนะครับใครสนใจก็รีบโอ้โหนี่สวยเนาะอันนี้ปีกระต่ายเห็นไหมครับมันจะมีหลายปีเนาะ นี่ปีกระต่ายก็มีเห็นไหมครับปีกระต่ายอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ นะครับนี่อันนี้ลงยาลายเสือนะครับ นี่เพ้นหน้าหลังนี่เพ้นหน้าหลังก็มีนะครับ นี่ครับให้ดูกล่องลุ้นกล่องรายการลุ้นนี่เห็นว่าลุ้นเซอร์ไพรส์เห็นไหมเนื้อทองแดงเนาะ นะครับนี่นะครับแล้วก็กล่องรายการลุ้นองค์ละ100ก็จะเป็นนี่เลยครับนี่ครับเป็นซองสีทองอย่างนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ